เดี๋ยวเปิดดูเอาดูไปพร้อมกันน้อง
คุยเอ
เอาหน้ากูไปไหนอะ หน้ากูไปไหนอะ
สรุปข่าวกับลำไยไหทองคำเป็นยังไงครับพี่ปุ้ย
ไม่ใช่พี่ปุ้ยครับเดี๋ยวแป๊บนึงดูไปพร้อมกัน
พอดีผมกำลังจะสอบคณิตเรื่องพีทารัสอาทิตย์หน้าครับขอพี่อธิบายให้ทีครับ ป่านนี้บ้านอุบลกลายเป็นโลตัสอุบลสาขาใหม่แล้วมั้งแม้งไม่เคยกลับไปเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอขายบ้านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทางอุบล วันหน้าปีหน้าชวนยายนุชมาไลฟ์แล้วก็นั่งตีดัมมี่มันเอาไม่เอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจ่าสิบตรีทะเลทรอยอยู่นะครับ
ไม่เอา เดี๋ยวแป๊บนึงน้อง 5 นาที ดู5นาที
คู่แข่งอาจารย์แดงหนุ่มเปรี้ยวดับเบิลนุช ลุงเอครับขอวิธีดูลุงเอยังไงให้ไม่อยากเตะปากลุงหน่อยครับ
ครับ เฮ้ยเพลงลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
ลุงเอครับผมติดตามมานานแล้วฝาก
ครับ
HBD แฟนผมหน่อยครับชื่อจีจี้ขอแบบน่ารักนะครับลุงเอ
Birthday จีจี้นะครับ ลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
Three-phase electric power is a common type of alternating current used in electricity generation, transmission, and distribution.
เรียบร้อยโดนลิขสิทธิ์แล้วมั้งเนี่ย กูว่าโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย โดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
อยากขอบคุณที่ลุงมาไลฟ์ให้ความสุขความสนุกกับผมนะครับเพราะผมไม่มีเพื่อนนอกจากลุงจริงๆนะ
เฮ้ย ผมเป็นเพื่อนน้องได้นะลุงเอเป็นเพื่อนน้องเสมอน้อง
ช่วยด้วยตอนนี้ซินิเตอร์คล็อกกำลังไล่ทำลายพหุจักรวาลอยู่รบกวนส่ง 300ทรูมาที่องค์กรพหุจักรวาลเร็ว
มึงอย่ารั่วเถอะ 300ทูพ่อมึงเถอะ กูจะรั่วกู้จักรวาลด้วย300ทู
ถอดวิกออกตะกี้นึกว่าจะไปเต้นลีลาดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอเยแขเม
ไม่ได้เต้นลีลาครับ
แต่งเป็นพี่โป่งเหรอครับ
ไม่ได้เป็นพี่โป่งครับพรุ่งนี้นะ 1 ทุ่มนะครับเจอกันนะน้อง
หน้าปกไลฟ์กูรึกว่าจะเล่นเกมเปิดมากูเจอคนเร่ร่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเร่ร่อนแล้วไงไอเหี้ยแล้วกัน
ไม่ใช่เล่ร่อนแล้วไงเฮียแล้วกันไม่ใช่ครับ
ลุงเคยอยากแข่งกับโพสต์มาโลนแล้วตั้งชื่อว่าเปรี้ยวดื้อโคโลนไหมครับ
มึงแหละเปรี้ยวดื้อโคโลนคู่แข่งโพสมาโลนไอเด็กเปรต ไอเด็กเฮีย
เชฟวิลแมนมาไทยแป่นค้นผมยาวไปสระผมด้วยนะครับมึงออกไปเลย
เฮ้ย ผม ครับผม ออกไปไหน
ไอ้อ้วน
เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงนะน้อง ติด อะไรวะติดลำไม่เปิดเสียง
ติดสวย
ไม่ใช่ติดสวยครับมีแต่ติดหล่อครับ นี่ทำดึงตึงนี่นี่ไงไงตึงตึง
ป่าขาเงินที่เอามาเลี้ยงชาบูอหอร่อยมากค่ะขอบคุณป่านะคะรักป่าเสมอหน้ามาหาอีกนะป่า
จริงเหรอ มันกูไม่ได้เป็นเลี้ยงชาบูมึงคาอีสัตว์
ทหารมาทั้งหมดตรงมิดมี่มิดมิดมี่มิด
เดี๋ยวดูอันนี้จบก่อนน้องนะครับว่าเขาแข่งไม่ได้เอาเล่นๆนะ
สุดสวยขา
ขาเดี๋ยวลุงเอเอาโดเนทขึ้นก่อนน้องแป๊บนึง แป๊บนึงนะครับโทษทีน้องเมื่อกี้ไม่ได้เปิดนะครับ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
ไม่ใช่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับมึงดูกูเต้นตึงมากมึงดูดิอยู่ข้างหลังนั่น มึงเชื่อไหมช็อตเนี้ย กูเต้นประมาณครึ่งชั่วโมง
อย่าเข้ามาพ่อกูเป็นสรรพากรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดเนทจากเวลา 19:01 น.
มึงเชื่อป่ะ มึงกูสาบานเลยนะ กูเต้นอยู่ครึ่งชั่วโมงไอ้เป็ดตัดใส่2 วิกูจะรั่วเลย
นี่มันอาจารย์ยิ่งเมามา
ไอ้เหี้ยกูเต้นอยู่ครึ่งชั่วโมง กูวน3 รอบมึงตัดใส่2 วิ
แต่งหล่อได้หลอนเซอร์ไอแยกนิวเดรี่
เนี่ยเดี๋ยวกูให้ดูช็อตเนี้ย ไอ้ช็อตยืนหลังรถตุ๊กๆอ่ะ เนี่ย
ฝากช่องครับชื่อช่องก็ตามชื่อผมเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหากินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพลงดูดเลือด
กูสาบานเลย 3 รอบกูวนอยู่เนี่ย
ลุงเอครับผมอยากลงทุนครับมีเงิน 300,000 บาทแต่คิดอยู่ในใจว่าจะลงทุนหรือคืนเจ้าของดีครับ
มึงตัดแค่นี้
หมอสุนิน
มึงตัดลงใส่2 วิ แล้วดูหน้ามันเฉยด้วยนะหน้าเฉยด้วยนะ ตัวเองใส่เอาหล่อ
ลุงอวยพรผมหน่อยครับผมชื่อเต
เฮ้ย birthday เต้ครับ
ปากพ่อมึง
เตะปากพ่อมึงเถอะ
เป็นพ่อมึงนั่นแหละ
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยนี่มันอันเดอร์เทเกอร์ไม่แปรงฟันนี่หน่าลุกไปโชว์โค้ชแสลมให้ดูหน่อย
มึงไหนเนอร์ทิเกอร์ไปแปรงฟัน อี
หล่อมากครับ
เอ้ย
หล่อแบบป่ามากเลยครับ
ป๋าเลยเหรอป๋าหมาก
ป่าหมากปากหมา
มึงเลยป๋าหมาก
แล้วโคยไรล่ะ
มึงอย่านักเลงกันเถอะน้องกูว่าเนี่ย
เมื่อไหร่ลุงเอจะเล่น Minecraft ซีรีส์119 วันให้จบครับ8 เดือนแล้วนะ
ครับตอนนี้เข้าอยู่ที่ Day 2 แล้วครับ
ตาเอิดโหลเอจังนะไอสอดอดอ
ไม่ได้ติดรอนะครับนี่ได้ดูเอลพี่ได้ได้ไอพีไอ
ลุงเอครับลุงต้องดื่มน้ำให้เยอะๆนะครับเพราะว่าน้ำกลับมาหาพี่เถอะนะพี่คิดถึงน้ำนะ
ครับ น้ำช่วยชีวิต นี่ไปดูเอลดูเอล
เฮ้ยผมยาวแบบนี้ใส่แว่นแบบนี้ใส่เสื้อแบบนี้ชัดเลยพีติ๊กกลิ่นสีสิทธิ์ดูโคตจนะเหมือนกดดูเอ
ไม่ได้พิธีกินสีครับ
คู่แข่งอาจารย์แดง อาจารย์เหลือง
มึงอาจารย์เหลืองเด็กเปรตมึงอะไรอาจารย์เหลืองเดี๋ยวดูอันนี้จบแล้วเดี๋ยวเราเข้าเกมกันน้อง
เอพี่ดูเอมานานนี่เป็นโดครั้งแรกนะและจะไม่มีครั้งต่อไปอีก
เฮ้ย น้องแล้วทำไมพูดอย่างนี้ครับ นี่
คุณมุงบอกขนาดแต่งหล่อแล้วอยากถามว่าหล่อสุดได้แค่นี้หรอ
น้องไม่ใช่ครับมึงว่าชุดนี้เข้ากับลุงเอไหมน้อง นะครับชุดมันเลือกคนไหม
เอาแล้วค่ะมีเมตาใหม่หรอคะชิบหายแล้วค่ะแค่อื้ยอื้ยกุยังพิมพ์ไม่เป็นเลยค่ะนี่ล่อโดหายอีก
ค่ะมาใหม่ครับมาใหม่ตั้งแต่เมื่อวานซืนค่ะ
ลุงเอครับทำคลิปสนุกสนุกมาเยอะนะครับผมไม่มีความสุขเลยพอมาดูลุงเอแล้วมาความสุขขึ้นเยอะชอบชอบ
ครับ เฮ้ย เอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจนะครับ
เฮ้ยนี่มันคือยายนุชตอนสาวๆอ๋อไม่ใช่โทษทีครับนี่มันคืออุ้ยแอลกอฮอล์
เฮ้ย ไม่ใช่ ปุ้ยแอลกอฮอล์นะครับ
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ ทุกคนว่าทุกคนเชียร์ทีมไหนพูดตรงๆเลยหมูสับกับหมูยอ
เชฟวิลแมนมาอีกรอบใครจ๋าเลเนเปสเลินให้ชนะนักเรีย
มาแล้ว ผม เฮ้ย
ผมปิดขัว
มึงเชียร์ทีมไหนน้อง
ฝากบอกไอในหน่อยที่ไลฟ์วันก่อนดีดกีตาร์แบบนี้เขาเอาดีกว่าร้องเป็นลูกทุ่งเลย จริงไหมเอที่คนในวงการเยเย่ตุ๊ดคนเขาบอกว่าตุ๊ดเอหอมหวานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอตูตุกตุ๊ดหอมหวานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเกตุ๊ดเอ
ถูกครับ นี่โดนประตู Nether นี่โดนประตู Nether ดูดด้วยอ่ะเป็นไงอ่ะ
คุย
เนี่ยโดนประตู Nether ดูดด้วยอ่ะที่หมูยอว่างหนึ่งที่
เชฟวิลแมนมา
เฮ้ย
พาออกไปแล้ว
อ้าวผมไปแล้วเชฟวีแมนกลับมาก่อนได้ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะน้องเดี๋ยวดูให้จบก่อน นี่ฟึบนี่ เออยู่ไหนวะตอนนี้ลุงเออยู่ตรงกลางฟึบชี้หน้ากัน อุ้ย นี่
เชียร์ทีมหมูกระโจกครับ
ไม่มีหมูกระโจกครับนี่ไงเขาถ่ายงานกันพี่แบงค์กูนอน นี่แหละเขารอกันถึงบ่าย 3พี่แบงค์ยังไม่มาพี่แบงค์นอนอยู่
แล้วแต่จะเลีย
นี่แหละไฮไลท์เลย ว่างหนึ่งที
อาจจะเค็มนะ
พอพี่แบงค์นอนเพิ่งตื่นนะครับ เชียร์แมนยูดึกไปหน่อย ดีใจได้เช็ดโก้เรียบร้อย เช็ดเคไม่ได้มาถ่าย เรียบร้อยดีใจได้เช็ดโก้
สแกนหน่อยครับ
อุ้ยน้องลุงเอก็ไม่ค่อยอยากสแกนนะครับ
No hiciste nada con tanta chapa, pa' hacerle ranking, tanking, tan. ¿Y qué fue? No hiciste nada con tanta chapa, pa' hacerle ranking, tanking, tan.